ตลาดศรีธาตุด้วยครับเด้อ มาตลาดสีไหวแล้ว ตลาดสีไหวพอดี กำลังเก็บ โอเคครับขอไปเบิ่งน้ำกันท่านนี้ เขามาในตลาด โอ้มาอะโวคาโด อะโวคาโดก็มีตัวนี้ อะโวคาโด
อันผักสลัดมัดเท่าไหร่ค่ะคุณยาย
สลัด สลัดงามเนาะ
ยี่สิบอันอันทางเครื่องนี่เป็นกิโลบ่หรือเป็นคือกัน
อืม
โลเท่าไหร่ค่ะแม่ อันนี้นะ หัวหนึ่งสิบ่หาสิบบาทหรอบ่
<laughs> เขาเอิ้นผักสลัดหยังนี่
อันไหนก็ค่ะอันนี้อันนี้สลัดอะไรแม่
นี่ไหม สลัดอะไรครับ
ตอบกันแม่
อันนี้สลัดกรอบค่ะ
อ๋อชื่อมัน ชื่อ
สลัดกรอบ
บ่อ๋อ
มันไม่อย่างแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
สลัดกรอบ
อันนี้สลัดบ้าน
อืมผักกาดหอม อนุญาตไทยด้วยครับเด้อ
ค่ะ
โอ้ไข่ โอ้คู่ละร้อย นี่ไข่ถังละร้อยครับ อามามาแวะซื้อได้ครับเด้อถังละร้อยเด้ออยู่ศรีธาตุ โฆษณา อืมสนับสนุน โอ้ใส่กรอกก็มีอันนี้ใส่กรอกก็มีนะครับนี่ ขายจะได้น้องไม่กล้าใส่กรอกหกข้อห้าสิบ โอ้ หกข้อห้าสิบด้วยพี่น้อง เข้ามาในตลาดศรีธาตุมาสนับสนุนเพิ่นนะครับ โอ้ไข่ อันนี้ไข่ไข่เป็ดบ่เนาะนะครับ ไข่เป็ด ร้อยสามสิบถังหนึ่งครับถังยังไงลองดู <laughs> ขายถูก มีปลา มีผัก ผักอ่างนั่งอ่างขอตัวไทยนะครับ YouTube ครับ ครับ ช่อง Phaisan Farm ผมมา อืมเพิ่งงามนะครับ ตลาดศรีธาตุ เอาเสียงในฟิล์มมันกันมันสะดุดไป ก็เลยเอาเสียงเจ้าของใส่ อืม โอเคครับคุณมาแล้วครับ เป็นเดือนแล้วเดี๋ยวหาไทยอันน้ำตลาดโฆษณา ผมไปอยู่บนผมมาขายของคือกันนี่แหละ ตามตลาดนัด ฮะ มื้อนี้บ่แล้ว ผมมาตอนอเมริกาผมก็มาหาไทยจากน้ำตลาด ครับ มีสวนมีฟาร์มมี มามาเยี่ยมพี่น้อง ครับ หรือมาไทยอันตามตลาดนัดเลย ถ่ายลงไปทางปุ่นเบิ้ง อืม มาเดือนสองเดือนก็กลับแล้ว ขายดีป่ะครับอยู่บ้านเฮา ก็ ก็ขายง่ายเรื่อยๆมั้ง เออก็ขายอย่างนั้น ทีละเฮามีธุรกิจค้าขายดีกัน พอดีมาพักมีแต่ผักนะครับนี่ โอ้ผักสลัดนี่สลัดงามอยู่ครับ สลัดอนุญาตไทยนะครับ อันนี้ผักสลัดชื่อสลัดยังเนาะครับนี่ โทษนะครับ โอ้สลัดกรอบ
หลาย เหรียญบาทเอาบ่เขาเอาบ่เหรียญบาท เงินบาทก็เอา
โอ้เห็ด
บ่แล้วมีเท่านี้เนาะ
เห็ดกับผักหวาน
มาเอา ตอนแรกออมสินบอกจะได้หลาย
หน่อไม้
สี่ห้าหกเอามาอีเหรียญห้านะ ไม่จักบาทได้ไหน
มันจะมีไหว้มาเลยครับ
เออเอาหกสิบห้าละ โอ้ยเอามาเอามา
ไหว้มาแล้วตลาดครับ
เพราะว่าคนมา
กลับขึ้น
หาเนื้อมึงแม่พูดกันเลาะมา
แม่น หนูว่าหนูเก็บเงินให้ยายเจี๊ยบไปแล้ว
ได้คนมีเป็นแรงว่าง เป็นแรงว่างบอลมีเลยบอลมา ผมบอกว่าลุงบาท ผมบอกว่าลุงบาทมีเนาะ
มะเขือเทศ อนุญาตไทยเนี่ยพ่อลุงเอ้ย
นะ
อนุญาตไทย วิดีโอนะ
เออไทยโลด
<laughs> อาจจะโฆษณาให้สนอกว่า
เออโลไทยโลด
อืม อืมมะเขือ กระไส้
เอาพวก พวกสองรถออกร้านก็มาทายร้านข่อยอยู่
บ้า
ผู้เป็นตัวย่างไทยก็อยู่เมื่อร้านข่อยยังเซ็นกับแมน
โอ้
ไทยบอกว่าคนที่บอกเขาเออไทยรถลาวเลยเนาะ
อืม
ไทยเอา
มะเขือเทศโลเท่าไหร่ครับนี่
เออสี่สิบบาท
โลสี่สิบบาทโอ้โลนึงก็ได้หลาย
มาก็มีโลละสามสิบ
อืม
พริกโลละหกสิบ
พริกโลละหกสิบ
เออ กะหล่ำโลละสามสิบบาท โลโล
อืมไปตูยังก็งามเลยเนาะ
อืมไปจูบ้านเก็บเอา
งามดีงามดี บ่
เขาเก็บมาส่งยามมื้อเช้า
อ๋อ ผักบ้านๆเฮาเนาะ
อืม
ของพื้นบ้านบ้านเฮา
เอาของอุดรเป็นบางอย่าง
อืมจ้างมันไป
เราเป็นผักกาดขายของอุดร
เออ
ของบ้านนี่
โอ้พริกพริก
ของบ้านตาไห้นี่
พริกแถวนี้งามเลยเนาะ
อืมแล้วว่าจังว่าเขาเก็บมาส่งอยู่ที่นี่
บ่ <laughs>
<laughs> ถ้ามันเป็นหมากดีถึงปลูกแม่
โอ้
ว้าเขาเก็บไปโดนเลยที่เป็นเดือนสองเดือนเก็บมา
บ่ โอ้
เก็บมาหรือสี่สอบสามสอบสี่สอบนี่นี่แล้ว คนที่เอาเขาก็โทรถามอีพอจะสอบเอาสี่เขาเก็บมาให้เอาสองเขาเก็บมา
บ่มี แมงวันทองเจาะเนาะ
บอกมันนึกถึงปลูกที่ไหน
เออ
เขาเก็บมาส่งกับมาฝาก
ผมผมปลูกอยู่พุ่นก็ยังแมงวันทองเจาะดีแท้โอ้ย
อืม ก็ลง
ขอบคุณหลายๆครับ
เออขายโลละเก้าบาท
ขอบคุณหลายๆ
มาอย่างเราไม่ถูก
เออ เอิ้นมีบัด นี่ผักบักแตงก็ยังมาส่ง บักแตงมันจะเป็นเหลียงทองเหมือนกัน อันนี้แม่ค้า ก๋วยเตี๋ยวกำลังสิเปิดร้านบ่ เมื่อนี้แล้วครับเด้อตลาดเพิ่นปิดแล้ว พอกันคลิปหน้านะครับ